เอาละครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนการตลาดของบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดแล้วนะครับ ซึ่งแผนการตลาดนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านสคบเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป ให้ท่านรู้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกข้อนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับ การเข้าร่วมเป็นสมาชิกบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับ เริ่มจากการสมัครเป็นสมาชิกครับ สมัครเป็นสมาชิกมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท จะมีอายุสมาชิกอยู่ หนึ่ง ปีครับ และในปีต่อไปจะต่ออายุที่ สามร้อย บาท ต้องมาคอยดูด้วยนะครับว่ามีโปรโมชั่นในการเริ่มต้นธุรกิจอย่างไรบ้าง ข้อที่สองครับ หลังจากที่เราเริ่มต้นสมัครสมาชิกเรียบร้อย เราจะต้องมีการเลือกซื้อสินค้าครับ ในเว็บไซต์ของ อินดีม ในครั้งแรกเลยที่เราเลือกซื้อครับ จะต้องมีการเลือกซื้อให้ครบตามจำนวนคะแนนที่เกิดขึ้นของสินค้าแต่ละตัว โดยที่สินค้าแต่ละตัวจะมีคะแนนไม่เท่ากัน ถ้าเกิดท่านเลือกซื้อสินค้าครบที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนน หรือว่า พี วี นะครับ Point Value จะเป็นมูลค่าเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดซื้อครบแบบนี้ในครั้งแรก เราจะได้เป็นตำแหน่ง เอ็กซ์ เอส ครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกซื้อสินค้าครบที่ ห้าร้อย พี วี ก็มีตั้งแต่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไป เราจะเป็นสมาชิกไซส์ S ครับ ถ้าเกิดเราเลือกสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เป็นมูลค่าประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เริ่มต้นก็จะอยู่ที่ไซส์ M ครับ และถ้าเกิดเราเลือกซื้อสินค้าครบ ห้าพัน พี วี ในครั้งแรกนะครับ มูลค่าเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เราจะเป็นไซส์ L ครับ ซึ่งไซส์ L เป็นไซส์ที่สูงสุดของบริษัทแล้ว ในแต่ละไซส์จะแตกต่างกันแบบนี้ครับ จะแตกต่างกันที่โบนัสสูงสุดรายวันฮะ โบนัสสูงสุดรายวันจะถูกกำหนดเอาไว้ว่าถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส เราจะมีโบนัสสูงสุดรายวันไม่เกินวันละ แปดร้อย บาทครับ ต่อวันเลย เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดของโบนัสอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ S ครับ เราจะมีโบนัสสูงสุดได้ไม่เกินวันละ ห้าพันสองร้อย บาทครับ ถ้าเป็นไซส์ M เราจะมีโบนัสได้ไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ถ้าเกิดเป็นไซส์ L เราจะมีโบนัสได้สูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ต่อวันครับ อย่ามองว่ามันเยอะนะครับ มีคนได้มาแล้ว ถ้าเกิดเราลองนับเป็นรายเดือนนะ ลองเอาตัวเลขพวกนี้มาคูณเป็นเดือนนะฮะ คูณ สามสิบ วัน นั่นแสดงว่าถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกไซส์ เอ็กซ์ เอส เราสร้างเงินได้เดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาทครับ ต่อเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นไซส์ S เดือนหนึ่งเราทำรายได้สูงสุดได้ที่ หนึ่ง แสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับต่อเดือน แต่ถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกไซส์ M สูงสุดเราจะได้รับที่ไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาท ต่อเดือน และสูงสุดของบริษัทครับที่ หนึ่งจุดสอง ล้านครับ ต่อเดือน เช่นเดียวกันอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่ามีคนได้แล้วนะครับ เดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาท นี่คือไซส์ที่เราจะไว้เริ่มต้นครับ ในการทำธุรกิจที่ชื่อว่า อินดีม ต่อจากนี้ครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดฮะ ว่าตัวบริษัทเองประกอบกิจการแบบไหน อ่ะ เราลองมาดูกันนะครับ เมื่อตอนที่เราเริ่มต้นมาเป็นสมาชิก ผมยกตัวอย่างว่าเราเป็นสมาชิกไซส์ L แล้วกันนะครับ ก็เป็นไซส์สูงสุดของบริษัทเลย เราเป็นสมาชิกไซส์ L นั่นหมายความว่าตัวบริษัทเองฮะ ได้มีการจำหน่ายสินค้าให้กับคนที่อยากจะเป็นสมาชิก ได้มีการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคอื่นๆครับ ที่เข้ามาบริโภคสินค้าผ่านหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ได้มีการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ จำหน่ายสินค้าในช่องทางอื่นๆของบริษัทอีกมากมายหลายช่องทางเลย ซึ่งช่องทางเหล่านี้ทั้งหมด จะส่งผลให้ บริษัทเกิดกำไรการขายเกิดขึ้น นี่แหละครับคือที่มาของรายได้สมาชิกอินดีม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสมาชิก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้บริโภค หรือมีผลกำไรจากส่วนประกอบอื่นๆของบริษัท เมื่อนั้นฮะ บริษัทจะนำผลกำไรส่วนนี้มาคำนวณเป็นโบนัสตอบแทนกลับไปให้กับสมาชิก โดยที่มีการคำนวณแบบนี้ครับ เริ่มต้นนะฮะ โบนัสของเราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อหลักๆครับ เรียกว่า สี่ ข้อใหญ่แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปด้วยกันนะ โบนัสข้อที่หนึ่งครับ เราจะเรียกมันว่าโบนัส cycle ซึ่งโบนัส cycle จะคำนวณเป็นรายวัน ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดไซต์นี่แหละครับ ที่คำนวณเป็นรายวันคือโบนัส cycle มีข้อกำหนดแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งด้านซ้ายของเรามี ห้าร้อย คะแนน และฝั่งด้านขวา มี ห้าร้อย คะแนน จะเท่ากับ หนึ่ง cycle หนึ่ง cycle คำนวณออกมาเป็นเงินได้เท่ากับ สี่ร้อย บาทครับ งั้นเรามาลองดูนะครับ ลองมายกตัวอย่างกันนะฮะ ตัวเราเองครับ หลังจากเข้ามาเป็นผู้บริโภคของอินดีม ถ้าเกิดว่าเรามีการประชาสัมพันธ์ หรือมีองค์กรด้านบนครับ มีทีมงานด้านบน ช่วยโยนองค์กรลงมาให้เราข้างใต้ ทางบริษัทอินดีมกำหนดว่าเราจะสร้างสายงานได้เพียงแค่ด้านซ้าย และด้านขวาเท่านั้น จะไม่สามารถไปสร้างสายงานที่ สาม สี่ ห้า ได้ จะได้แค่สองสาย ถ้าเกิดเรามีการประชาสัมพันธ์มากกว่าสองสาย เราต้องโยนคนลงมาไว้ข้างใต้สองสายงานนี้ เพื่อเป็นการช่วยดันคะแนนให้กับคนเหล่านี้ครับ ยกตัวอย่างฝั่งด้านนี้มี L เกิดขึ้น หนึ่ง L มีอยู่ ห้าพัน คะแนนครับ ด้านซ้ายมี ห้าพัน คะแนน ด้านขวามี ห้าพัน คะแนน นั่นหมายความว่าวันนี้สิ้นสุดวันนะครับ พอถึงเที่ยงคืน บริษัทจะคำนวณออกมาเลยครับว่าคุณได้ สิบ cycle สิบ cycle cycle ละ สี่ร้อย บาทก็คือ วันนี้เรามีรายได้ไปแล้ว สี่พัน บาท บริษัทได้ขายของ บริษัทได้กำไร นำกำไรมาแบ่งให้กับสมาชิก คิดง่ายๆแบบนี้เลยครับ ในวันต่อไปเช่นเดียวกันครับ เมื่อมีองค์กรข้างล่างขยายงาน ต่างคนก็จะต่างได้รับผลประโยชน์ของตนเอง แต่ตัวเราเองที่อยู่ด้านบน จะนับทีมงานข้างล่างนี้เป็นผลงานของเราด้วย ยกตัวอย่างตรงนี้มี ห้าพัน คะแนนเกิดขึ้น ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนน ห้าพัน คะแนน ตอนนี้ฝั่งซ้ายของเรามี หนึ่งหมื่น คะแนนครับ ฝั่งขวาของเรามี หนึ่งหมื่น คะแนน คำนวณผลประโยชน์ง่ายๆเลยครับ ว่าออกมาเท่ากับ ยี่สิบ cycle ยี่สิบ cycle เป็นเงิน แปดพัน บาท และถ้าในวันต่อไปมีการขยายงานออกมาอีก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไหนก็ตามนะครับ ครบ cycle ตรงนี้มีสองอ่ะวันต่อไปมีอีกสี่นะครับ ตรงนี้มีอีกสี่ ลองคำนวณตามผมไปนะ สี่กับสี่ ตรงนี้โผล่ขึ้นมาเป็น สี่สิบ cycle ครับ สี่สิบ cycle เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีการขยายงานต่อออกไปอีก เป็นแปด ซ้ายแปด ขวาแปด เท่ากับ แปดสิบ cycle เป็นเงิน สามหมื่นสองพัน บาท ยังไม่จบอยู่แค่นี้ครับ เพราะต่างคนต่างเข้ามาขยายงานเพียงสองคนติดตัว ต่างคนต่างทำงานพื้นฐานของตัวเองครับ คนละสอง คนละสอง ชั้นนี้มาเป็น สิบหก สิบหก เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ cycle แต่เดี๋ยวก่อนครับ หนึ่งร้อยหกสิบ cycle คำนวณผลประโยชน์ออกมาแล้ว เกินกว่าที่บริษัทจะจ่ายได้ครับ เพราะว่าลองมาดูตรงนี้นะฮะ ที่บริษัทกำหนดเอาไว้คือ เป็นสมาชิกไซส์ เอ็กซ์ เอส ครับ จะได้ผลประโยชน์ต่อวันไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อวัน แสดงว่าเท่ากับไม่เกิน สอง cycle ต่อวัน ในไซส์ S ครับ ไม่เกิน สิบสาม cycle ต่อวัน ในไซส์ M ครับ ไม่เกิน สามสิบ cycle ต่อวัน และในไซส์ L ไม่เกิน หนึ่งร้อย cycle ต่อวัน นั่นหมายความว่าตอนนี้บริษัทคำนวณออกมาได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ cycle บริษัทจะตัดครับ และจ่ายให้เราไม่เกิน หนึ่งร้อย cycle เท่านั้น เป็นเงินอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ ที่บริษัทต้องทำแบบนี้ตัด หกสิบ ไซเคิลที่เกิน หนึ่งร้อย ทิ้ง เพราะบริษัทมีการจ่ายผลประโยชน์ซ้ำซ้อนกลับไปหาในแต่ละชั้นในแต่ละคนซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดบริษัทไม่มีกำหนดเพดานการจ่าย บริษัทจะต้องจ่ายซ้อนยิ่งองค์กรเราใหญ่แค่ไหน ก็จะยิ่งจ่ายซ้อนเข้าไปเรื่อยๆจนเจ๊งครับ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค อนุญาตแผนการตลาดของอินดีมก็เพราะว่าบริษัทอินดีมมีจุดที่เป็นเพดานการจ่ายอย่างสมเหตุสมผลครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อฮะ วิธีการจะรับผลประโยชน์ข้อนี้ง่ายมาก ผลประโยชน์จะถูกคำนวณครับทุกวัน โดยนับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วก็รวบรวมไปจ่ายให้ในวันศุกร์ครับ ที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารของทุกๆท่านนะฮะ นั่นหมายความว่าตรงนี้เขาจะรวบมาเลยครับ พอจันทร์ถึงอาทิตย์ครบหนึ่งอาทิตย์เรียบร้อย รวบทีเดียว แล้วก็จ่ายให้ในวันศุกร์ พอหมดอาทิตย์นี้ไปก็มาดูกันว่าในอาทิตย์ถัดไป มีวันละ สี่หมื่น เกิดขึ้น มีวันละ สี่ร้อย เกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นอีกเท่าไหร่ก็จะรวบและจ่ายในวันศุกร์ถัดไป จะเป็นการคำนวณแบบนี้เสมอครับ จุดเด่นนะฮะ จุดเด่นของระบบนี้ การคำนวณผลประโยชน์แบบนี้ อันดับแรกสุดเลยคือ คำนวณได้ลึกไม่จำกัดชั้นครับ นั่นหมายความว่ายิ่งคุณอยู่ในองค์กรนี้นานเท่าไหร่ ข้างล่างนี้ยิ่งเติบโตไปมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ จะไม่มีการจำกัดชั้นในการจ่ายเลย ลึกลงไปแบบ infinity เลยครับ ไม่มีวันหมด ชั้นที่หนึ่งร้อย ชั้นที่ หนึ่งพัน ทำไปแล้ว สอง ปี ห้า ปี สิบ ปี ผลประโยชน์เหล่านี้รับตลอดครับ จุดเด่นข้อที่สองครับ เป็นโบนัสที่ได้เยอะครับ อย่างที่ท่านเห็นวันละ สี่หมื่น เป็นโบนัสที่ได้เร็วครับ จ่ายเร็วฮะ คำนวณผลประโยชน์ให้ทุกวัน จ่ายให้ทุกสัปดาห์ และมันเป็นโบนัสที่จะให้พวกเรานำไปปลดหนี้นั่นเอง โบนัสข้อนี้ถ้าเกิดต้องการจะปลดหนี้ โบนัสข้อนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ นี่คือโบนัสข้อที่หนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะเข้าสู่โบนัสข้อที่สองครับ โบนัสข้อที่สองของบริษัทอินดีม เราเรียกว่าโบนัสซื้อซ้ำครับ บริษัทอินดีมเปิดกิจการขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าให้กับทุกระดับชั้น ทั้งสมาชิกผู้บริโภคทั่วไป หรือว่าช่องทางอื่นๆก็ตาม เพราะฉะนั้นหากสมาชิกมีการบริโภคสินค้าซ้ำ บริษัทก็จะถือว่าท่านเป็นลูกค้าประจำ เราก็จึงมีการคำนวณผลประโยชน์การซื้อซ้ำแนวลึกให้อีก ยี่สิบ ชั้นครับผม คราวนี้จะมีจำนวนชั้นเข้ามาเกี่ยวข้องละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจำนวนชั้นมันเป็นยังไง แต่ตอนนี้มาดูมูลค่าก่อนครับ บริษัทกำหนดเอาไว้สามมูลค่าครับในการซื้อซ้ำ มีตั้งแต่ สองร้อย คะแนน หกร้อย คะแนน และ หนึ่งพัน คะแนน อันนี้เป็นรายเดือนนะครับ เราสามารถที่จะซื้อซ้ำเพื่อรับโบนัสข้อนี้ได้เป็นรายเดือนครับ มูลค่า สองร้อย คะแนนจะประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ เลือกซื้อสินค้ามูลค่าประมาณ หนึ่งพัน บาท ก็จะมี สองร้อย คะแนน หกร้อย พี วี จะเป็นเงินประมาณ สามพัน บาทครับ ก็เลือกซื้อสินค้าสะสมให้ครบ หกร้อย พี วี อย่างนี้ก็ได้ และสูงสุดครับที่มีการซื้อซ้ำ ห้าพัน บาทครับ ก็จะมี พี วี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน พี วี คราวนี้ครับ วิธีการคำนวณจะคำนวณง่ายๆแบบนี้เลย ในชั้นลึก ยี่สิบ ชั้น เดี๋ยวเราจะไปดูตารางกันนะครับ ถ้าเกิดสมาชิกลึก ยี่สิบ ชั้นของเรามีการซื้อ สองร้อย พี วี ซื้อซ้ำนะครับ คนใต้องค์กรเรานะ ที่ลึก ยี่สิบ ชั้น ซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี และตัวเราซื้อ สองร้อย พี วี บริษัทจะแบ่งผลกำไรให้คล้ายๆสหกรณ์ครับ เป็นมูลค่า ยี่สิบ บาทครับ ต่อ หนึ่ง รหัสที่มีการซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี นั่นหมายความว่ายังไง เราลองมาดูผังโครงสร้างนะครับ ในผังโครงสร้างนี้ นับแบบนี้เป็นชั้นที่หนึ่งครับ ชั้นที่สองครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับแบบนี้ลึกลงไปเรื่อยๆครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถ้าเกิดท่านมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือลองคำนวณไปด้วยกันนะครับ จาก สิบหก คูณ สอง ชั้นที่หกจะมี สามสิบสอง หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง หนึ่งพันยี่สิบสี่ สองพันสี่สิบแปด เอาเป็นว่าลองคูณต่อกันไปเองนะฮะ ตัวเลขจะเป็นตัวเลขที่ทบทวีขึ้นไป ผมยกตัวอย่างให้เลย ในชั้นที่ ยี่สิบ ข้างเดียวนะ ข้างเดียว ในชั้นที่ ยี่สิบ จะมีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าแสน member ครับ แน่นอนครับ เราไม่ได้มีข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็จะมีอยู่อีก ห้าแสน member ครับ นี่เฉพาะชั้นที่ ยี่สิบ ชั้นเดียวนะ ถ้าเกิดเรานำตัวเลขเหล่านี้มาบวกกัน ทุกชั้นครับ บวกย้อนกลับขึ้นไปให้หมด สรุปให้เลยง่ายๆ เราจะมีสมาชิกอยู่ฝั่งละประมาณ หนึ่ง ล้าน member ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็อีก หนึ่ง ล้าน member รวมแล้วทั้งสิ้นในองค์กร ยี่สิบ ชั้น จะมีอยู่ประมาณ สอง ล้าน member ครับ โอเค ไม่ว่าจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีกว่าจะมาถึงตรงนี้ยังไม่ต้องพูดถึงกันนะฮะ ให้รู้เลยว่าใน ยี่สิบ ชั้น ตัวคูณตัวแรกสุดเลยก็คือจำนวนของสมาชิกครับ แล้วคราวนี้ลองมาดูนะ ถ้าเกิดว่าเรามี สอง ล้าน member ถึงวันที่เรามี สอง ล้าน member เราซื้อซ้ำที่ สองร้อย พี วี member ใต้องค์กรเราซื้อซ้ำ สองร้อย พี วี คูณเข้าไปครับ เราจะได้รับ ยี่สิบ บาทต่อรหัส นั่นหมายความว่าตัวเลขตรงนี้ออกมาอยู่ที่ สี่ สี่สิบ ล้านบาทครับในเดือนนี้ตัวเลขนี้อาจจะดูเหมือนเวอร์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าถึงเท่านี้จริงมีคนซื้อแบบนี้จริงเราได้แบบนี้จริงครับที่สี่สิบล้านบาทแต่เพื่อไม่ให้มันดูเวอร์เกินไปเราลองมาคิดถึงมีคนซื้อซ้ำทั้งองค์กรสองล้านคนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ละครับในสองล้านคนเนี่ยเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบล้านจะเท่ากับสี่ล้านบาทนี่เป็นรายได้ต่อเดือนนะครับอันนี้เราตีต่ำแล้วนะมีคนสองล้านคนที่เป็นลูกค้าประจำของอินดีมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านก็มีรายได้สูงถึงสี่ล้านบาทต่อเดือนแล้วครับลองไปคำนวณตัวเลขกันดูนะถ้าเกิดตรงนี้มีแค่แสนคนล่ะถ้าเกิดตรงนี้มีแค่หมื่นคนล่ะถ้าเกิดตรงนี้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะแต่ตัวเลขที่มันแปรผันชัดเจนเลยคือตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านสมาชิกซื้อสินค้าที่สองร้อย พี วี สมาชิกใต้องค์กรซื้อสองร้อย พี วี บริษัทจ่ายให้ยี่สิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าตัวท่านไม่ได้ซื้อสองร้อย พี วี ตัวท่านซื้อที่หกร้อย พี วี สมาชิกใต้องค์กรซื้อสองร้อย บริษัทจ่ายให้ท่านที่สี่สิบบาทต่อรหัสครับตัวแปรตรงนี้นะครับที่เปลี่ยนไปนะฮะเปลี่ยนที่การซื้อของเราคนเดียวคนทั้งองค์กรยังซื้อเท่าเดิม แต่บริษัทเพิ่มให้อีกหนึ่งเท่าตัวในทุกรหัสตัวแปรตรงนี้เปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนนะครับลองไปคำนวณดูนะแต่ถ้าเกิดเราซื้อที่ หนึ่งพัน พี วี ยังได้เท่าเดิมครับถ้าเกิดไปเจอสองร้อยก็คืออยู่ที่ สี่สิบครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนในองค์กรเราไปเจอคนที่ซื้อหกร้อย พี วี ดูดีๆนะถ้าเราซื้อสองร้อยเขาซื้อหกร้อยเราได้ยี่สิบเหมือนเดิมครับถ้าเขาซื้อ หนึ่งพัน พี วี เราซื้อสองร้อยเราก็ได้ยี่สิบเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นครับสรุปง่ายๆสองร้อย พี วี ไม่ว่าจะไปเจอกับอะไรได้ยี่สิบหมดแต่ถ้าเกิดเราซื้อที่หกร้อย พี วี ไปเจอสองร้อยเราได้สี่สิบครับแต่ถ้าไปเจอหกร้อยเราได้หกสิบครับถ้าไปเจอ หนึ่งพัน เราได้หกสิบครับแต่ถ้าเราซื้อที่ หนึ่งพัน พี วี ไปเจอหกร้อยเราได้หนึ่งร้อยครับไปเจอ หนึ่งพัน เราได้หนึ่งร้อยครับนั่นหมายความว่าถ้าการซื้อซ้ำของสมาชิกอินดีม เกิดขึ้นที่ หนึ่งพัน พี วี ทุกคนตัวแปรตรงนี้จะกลายเป็นหนึ่งร้อยเลยนะครับที่เป็นตัวคูณความสำเร็จไม่ได้ยากเลยนะครับลองมาดูนะฮะเราลองมาดูจุดเด่นของการคำนวณตัวซื้อซ้ำครับจุดเด่นเขาบอกเอาไว้ชัดเจนครับว่าไม่จำกัดผู้แนะนำครับไม่จำกัดผู้แนะนำหมายถึง ภายในองค์กรตรงนี้ของเราทั้งหมดไม่สนใจว่าใครแนะนำมาครับคนข้างบนโยนลงมาให้คนข้างล่างขยายงานต่อตัวเราเองโยนต่อมาข้างล่างไม่สนใจว่าใครเป็นผู้แนะนำ ไม่สนครับขอให้อยู่ใต้องค์กรเราในยี่สิบชั้นถูกคำนวณเป็นของเราหมดยังไม่หมดครับจุดเด่นยังมีอีกไม่จำกัดข้างครับนั่นหมายความว่าไม่สนใจว่าสมาชิกใต้องค์กรยี่สิบชั้นจะมาจากฝั่งไหนข้างไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติคุณเติบโตข้างเดียวฝั่งข้างนี้ไม่เกิดทั้งสายงานเลยมีอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านคน ไม่ใช่ สองล้าน member ฝั่งด้านนี้ไม่เกิดเลยเป็นศูนย์ โบนัส ยี่สิบ ชั้นตรงนี้ก็ยังคงคำนวณให้เป็นปกติครับ ตามจำนวนคนที่ซื้อซ้ำในข้างเดียวของคุณเลย ที่มันเรียกกันว่าโตข้างเดียวได้เงินครับ ยังมีข้อดีที่เรียกว่า roll up roll up หมายถึงถ้าหากว่าคนใต้องค์กรคนนี้เขามีซ้ายมีขวาเกิดขึ้น มีองค์กรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แต่ตัวเขาเองไม่ซื้อซ้ำครับ ตัวเขาเองเป็นศูนย์ พี วี ในชั้นข้างล่างจะถูกยกขึ้นมาแทนที่ทันที เรียกว่าเอาชั้นข้างล่างขึ้นมาแทนที่ชั้นที่ไม่ซื้อซ้ำเลย นั่นแสดงว่าไม่ว่าองค์กรเราจะลึกแค่ไหนก็ตามแต่ หากว่ามีคนไม่ซื้อซ้ำเกิดขึ้นในองค์กรตรงไหน ตรงนี้ไม่ซื้อซ้ำชั้นข้างใต้เขาถูกยกขึ้นมาเป็นชั้นถัดไปเลย นี่คือ roll up ครับ ยังไงก็เต็มชั้น ยังไงก็เต็มแผง ส่งผลให้โบนัสข้อนี้เกิดเรื่องที่บอกว่า มันจะได้โบนัสแบบยาวๆครับ รับเงินกันแบบยาวๆ เป็นโบนัสที่สร้างความ มั่นคงครับ ที่เราเรียกกันว่า passive นั่นเอง นี่คือโบนัสของ passive income อย่างแท้จริงครับ เพียงมีองค์กร และภายใต้องค์กรลึก ยี่สิบ ชั้น มีการซื้อซ้ำ ต่อให้เราไม่ได้โบนัส cycle เลยแม้แต่บาทเดียว โบนัสข้อที่สองนี้ก็สร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งให้กับเราได้ตลอดไปเช่นกัน มาถึงโบนัสข้อที่สามครับ ในส่วนของโบนัสข้อที่สาม เราจะเรียกมันว่าโบนัส all sale ครับ หรือว่าโบนัสส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลก โบนัสส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกจะแตกต่างจากสองโบนัสแรกครับ สองโบนัสข้อแรกจะเกิดขึ้นจากการเติบโตของคนใต้องค์กรเรา แต่โบนัส all sale ส่วนแบ่งยอดขายทั่วโลกจะไม่ได้มาจากคนใต้องค์กรเราเท่านั้น แต่จะมาจากการขายทั้งหมดของบริษัท ยอดขายทั้งหมดของบริษัทที่เรียกกันว่า all sale บริษัทขายได้เท่าไหร่ก็ตามแต่ครับ จะถูกนำมาส่วนหนึ่งเพื่อคำนวณให้กับสมาชิกที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ครับ โบนัส all sale ส่วนที่หนึ่งเรียกว่าโบนัส all sale แนะนำครับ เมื่อสมาชิกทำการแนะนำครบตามเงื่อนไข จะมีโอกาสได้รับโบนัส all sale ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามแต่ไซส์ที่เราเลือกไว้ตอนเริ่มต้นนะครับ มี all sale อีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า all sale สุ่มการซื้อซ้ำจะถูกแบ่งออกมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไม่พอฮะ ยังมี all sale เกี่ยวกับลุ้นเลขท้ายครับ เราเรียกสั้นๆว่า all sale หวยละกัน all sale ลุ้นเลขท้ายสมาชิกครับ ถ้าตรงกับเลขท้าย สาม ตัวบนของรางวัลที่หนึ่ง ได้ส่วนแบ่งไปอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลุ้นกันยาวๆ ลุ้นกันได้ทุกงวดครับ และ all sale อันสุดท้ายครับ เป็น all sale เกี่ยวกับตำแหน่งเกียรติยศ จะมีถูกแบ่งออกมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านจะสังเกตได้ว่า ที่นี่จะมี all sale เยอะมาก all sale ข้อที่หนึ่งเนี่ยใช้การทำงานครับถึงจะได้รับ all sale ข้อที่สองเนี่ยโชคดีครับโอ้ยฉันทำงานไม่เก่งแต่ฉันโชคดีก็เอาไปครับ all sale ข้อที่สามครับสักวันหนึ่งเลขรหัสสมาชิกของเราดันไปตรงฮะกับรางวัลที่หนึ่งเข้าโชคดีครับได้ไปครับและ all sale ตำแหน่งครับเมื่อเราประสบความสำเร็จขึ้นสู่ตำแหน่งต่างๆอันนี้คือเงินเดือนชัดๆเลยครับเพราะจะจ่ายให้เดือนละหนึ่งครั้งเมื่อประสบความสำเร็จแล้วอย่างที่บอกฮะโบนัสข้อนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนในองค์กรเราแต่เป็นภาพรวมยอดขายทั้งหมดของบริษัทนี่คือโบนัสข้อที่สามของเรานะฮะคราวนี้เรามาดูโบนัสข้อสุดท้ายครับผลประโยชน์ข้อสุดท้ายของ อินดีม Group นะฮะคือคะแนนท่องเที่ยวครับคะแนนท่องเที่ยวจะเริ่มสะสมให้ทันทีทุกครั้งที่มีหนึ่ง cycle เกิดขึ้นหนึ่ง cycle ก็คือสี่ร้อยบาทนะครับนั่นแสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายได้สี่ร้อยบาทเราจะได้เท่ากับหนึ่งคะแนนท่องเที่ยวเราจะสะสมเพื่อนำไปแลกทริปครับเป็นทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้ฟรีเฉพาะสมาชิกอินดีมเท่านั้นได้เที่ยวต่างประเทศฟรีซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับ all sale ก็ดีคะแนนท่องเที่ยวก็ดีโบนัสซื้อซ้ำหรือว่าโบนัส cycle รวมถึงแพ็กเกจต่างๆก็ดีรายละเอียดทั้งหมดท่านสามารถติดต่อผู้แนะนำของท่านเพื่อจะรับทราบเงื่อนไขที่ยังมีข้อสงสัยอยู่ได้เพิ่มเติมสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านรู้จักธุรกิจอินดีมของเรามากขึ้นนะครับสวัสดีครับ